สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบกันอีกแล้วกับผมในคอสกับคอส Channel นะวันนี้ผมก็จะมารีวิวฮีโร่ใน Garena อาร์ โอ วี นะครับดูว่าเขามีประวัติความ เป็นมาแล้วก็
Do you like my dance?
ulti อย่างไรครับ ตัวที่ผมเลือกคือสาวสวยคนนี้ครับ Diao Chan นะครับไม่รู้อ่านยังไงนะครับ สวยสะพรั่งนะครับฟินมากนะครับ เห็นรูปนี้น่ารักอ่ะตำแหน่งครับเป็นสาย mage นะครับ ก็จุดเด่นของเขาก็คือสามารถควบคุมได้ดีนะครับสาย mage แน่นอนครับ effect skill เยอะสุดๆนะครับเต็ม max หลอดเลยนะครับความยากก็เยอะเช่นกันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มันก็จะชดกับพลังชีวิตและพลังโจมตีที่ไม่เยอะมากนะครับสำหรับ Diao Chan นะครับอ่ะเดี๋ยวใครนะครับอยากรู้ประวัติความเป็นมาของสาวสวยคนนี้นะครับไม่ต้องรอครับผมก็อยากรู้เหมือนกันไป
บุรุษอาจพิชิตโลก แต่ข้าพิชิตบุรุษ
Diao Chan พูดสิ่งนี้ไว้ตั้งแต่อายุสิบห้าปี นางเพิ่งจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะแห่งการเต้นรำด้วยชายเสื้อแต่ก็สามารถยั่วยวนผู้ชายทุกคนที่เดินผ่านไปมาบนถนนที่เมืองฉางอันได้ เจ้าหน้าที่อาวุโสได้อ้างว่า เด็กหญิงผู้นี้ต้องเป็นบาปแห่งสวรรค์ที่กลับชาติมาเกิด ก่อนที่จะล้มลงแทบเท้าของนางด้วยใจที่จดจ่อกับกลิ่นหอมจากอาภรณ์ของนาง แม้กระทั่งลิโป้บุรุษผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีก็ไม่อาจต้านทานความงามของ Diao Chan ได้ เมื่อนางขมวดคิ้ว ลิโป้ก็พร้อมที่จะฆ่าชีวิตของต่งชั่วผู้เป็นพ่อเลี้ยงของเขา ซึ่งได้ใช้สายตาล่วง
Relax
เกินความ
and let me put on a show for you.
งามของนาง โดยไม่ตั้งใจ ใบหน้าอันโศกเศร้าของ Diao Chan นั้นเพียงพอที่จะทำให้ลิโป้ฆ่าคนได้ แม้นางจะมีรูปโฉมอันแสนงดงาม แต่จิตใจของนางกลับมืดดำไม่แพ้กัน วีรบุรุษต่างท้าประลองกับลิโป้เพื่อให้ได้นางมาครอบครองและส่วนใหญ่มักถูกฆ่าตายในทันที แม้บางคนจะรวมพลังกัน แต่ก็ประสบโชคชะตาที่ไม่ต่างกัน ยิ่งศัตรูมีมากเท่าไหร่ ความกระหายในสงครามของลิโป้ก็ยิ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆ แต่สุดท้ายแล้ว Diao Chan ก็ได้จากชายที่รักของนางอย่างสุดหัวใจไปอย่างเงียบเชียบในเช้าของวันที่มีคลื่นลมแรง
อย่าคิดถึงข้าให้มากนักเลยท่านลิโป้
อุ้ยเป็นไงกันบ้างครับสำหรับสาวสวย Diao Chan คนนี้ครับ เป็นสาวจีนที่สวยและอันตรายสุดๆนะครับ น่ากลัวดูจากประวัติแล้วขนาดลิโป้นะครับยังต้องยอมความสวยของนางนะครับมาเดี๋ยวเรามาดู ulti ของนางกันดีกว่าว่าจะน่ากลัวหรือเปล่าสำหรับอันแรกนะครับเป็น Blizzard นะครับเป็น ulti เวทควบคุมนะครับ cooldown สิบสองวิใช้ mana หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ Diao Chan จะเรียกพายุหิมะเพื่อโจมตีศัตรูในระยะนะครับสร้างความเสียหายทางเวทสามร้อยห้าสิบและทำให้ศัตรูนะครับเคลื่อนที่ช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเธอยังได้รับโบนัสเกราะหกร้อยหน่วยอืม สุดยอดครับเป็น ulti ที่ว่าสร้างความเสียหายนะครับ แล้วก็ slow นะครับ พร้อมกับเพิ่มเกราะให้ตัวเรานะครับ เพราะว่าตัวเราเนี่ยเลือดน้อยนะครับ มาเรามาดู skill อันแรกของเธอนะครับ Absolute Zero นะครับ เป็นสายเวทควบคุมนะครับ cooldown สิบวิใช้ mana แปดสิบ นะครับ Diao Chan จะแช่แข็งศัตรูในระยะนะครับ สร้างความเสียหายทางเวท สองร้อยแปดสิบแปด อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น clean hit ทั่วไปนะครับ แล้วก็ cooldown ก็จะลดลงจากเลเวลหนึ่งถึงเลเวลหกนะครับ ห้า วินาที อืม damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะจ๊ะ มาดู skill อันที่สองกันนะฮะ Chilling Force นะฮะ เป็นสายเวทควบคุม cooldown หก วิใช้ mana หกสิบห้า นะครับ Diao Chan จะโจมตีศัตรูในระยะด้วยพลังเยือกแข็งนะครับ สร้างความเสียหายทางเวท สามร้อยห้า และทำให้ศัตรูนะครับเคลื่อนที่ช้าลงนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วินาทีนะครับ มาเรามาดู skill ติดตัวของนางนะครับ Ice Queen นะครับ เป็นเวทนะครับ ศัตรูที่ถูกแช่แข็งจะโดนความเสียหายทางเวทเพิ่มเติมนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า โอ้ยสาวสวยคนนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับพลังน้ำแข็งนะครับ Let it go Let it go นะครับ ถ้าสมมติใครแบบว่าเล่นสาย mage เนี่ย ลองฝึกกันได้นะครับ ดู Effect Skill ของนางนะครับ เยอะมากฮะ เยอะจนเรากลัว จริงๆ เพราะเท่าที่สู้มาเนี่ย Diao Chan เนี่ย เป็นสาวสวยที่น่าเตะมาก <laughs> คือแบบว่า <laughs> ที่น่าเตะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าใครแบบไป fight กับนางนะครับ เจอ ulti ของนางเข้าไป เนี่ย โอ้โหถ้าเราอยู่กลางวงนะ
Do you like my dance?
ulti จะกว้างมาก ulti ของ Diao Chan นะ ก็จะทำให้ <laughs> เราสิ้นใจได้เร็วนะครับ ถ้าเรายิ่งเป็นสายแบบว่ามีพลังโจมตีเยอะแต่พลัง effect skill น้อยคือเราจะมีความต้านทานเวทน้อยอีกอะ <laughs> สิ้นชีพนะจ้า โอเคครับ ถ้าสมมุติใครสนใจสาวสวยคนนี้นะครับ ลองไปฝึกเล่นกันดูนะฮะ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้ที่เท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เรามาเจอกันใหม่นะครับ ผมจะเอาตัวไหนมาเนี่ยก็ต้องคอยติดตามนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ